สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาเตือนภัยให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันระวังศัตรูพืชที่อาจจะระบาดได้ในช่วงฤดูแล้งนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนได้มีข้อมูลในการป้องกันและระวังไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับเพราะถ้าหากเราไม่ระวังแล้วอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างจนก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศได้ครับ
This stuff, the Morocco just can't get enough. The girl thick, strong, and she ready. Body look good, face look pretty.
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเพื่อที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการป้องกันศัตรูพืชในช่วงฤดูแล้งครับโดยผู้ที่จะมาพูดคุยให้ความรู้กับเราคือท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ยท่านผู้อำนวยการประสงค์ประภัยตระกูลครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.ครับดูเหมือนว่าฤดูแล้งปีนี้นะครับคือนอกจากที่จะมาเร็วกว่าปกติแล้วนะครับยังมีปัญหาสำคัญคือเรื่องของแมลงศัตรูพืชที่เกษตรกรต้องระวังเป็นพิเศษนะครับมีแมลงศัตรูพืชอะไรบ้างครับที่เกษตรกรต้องระวังครับ
ครับ ครับ คือผมอยากจะให้ข้อมูลเบื้องต้นสักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
เอ่ออยู่ในเขตร้อนชื้นนะครับ แล้วก็สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี
ครับ
การปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีเนี่ยก็เป็นทำให้ศัตรูพืชเนี่ยมันมีแหล่งแหล่งอาหารแหล่งที่อยู่อาศัยได้ทั้งปีเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ การปลูกพืชเนี่ยเราจึงมักจะประสบปัญหาในเรื่องของศัตรูพืชนะครับสำหรับในช่วงฤดูแล้งเนี่ยสิ่งที่สภาพอากาศของเราเนี่ย เป็นช่วงกลางวันร้อนนะกลางคืนอาจจะเย็นๆสักนิดนึง
ครับ
แล้วก็ความชื้นในอากาศก็น้อย สภาพอย่างที่ว่าเนี่ยครับเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของแมลงชนิดหนึ่งเป็นแมลงประเภทปากดูด
ครับ
นะครับอย่างเช่นพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟแมลงหวี่ขาวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล จัดในตระกูลเพลี้ย แมลงปากดูด
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งสภาพอากาศเนี้ยเหมาะที่เขาจะสามารถเจริญเติบโตแล้วก็แพร่ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว
วิธีการป้องกันหรือว่าการจัดการเบื้องต้นถ้าหากพบเจอต้องทำยังไงครับผอ.ครับ
ในเรื่องของการป้องกันจัดการศัตรูพืชเนี่ยผมอยากจะให้หลักไว้ สักนิดหนึ่งก่อนนะครับไม่ว่าจะปลูกพืชในช่วงฤดูแล้งหรือปลูกในพืชช่วงฤดูปกติ
ครับ
สองหลักที่ว่านี่ก็คือประการแรกคือทำทำอย่างไรทำให้ต้นพืชมันแข็งแรง
ครับ
นะครับ กับประการที่สองก็คือการที่จะควบคุมศัตรูพืชให้อยู่ในระดับที่ไม่ทำความเสียหายกับกับผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกร
ครับ
ในเรื่องของการทำให้ต้นพืชแข็งแรงเนี่ยคงจะต้องดูก่อนในเรื่องตั้งแต่การเตรียมดินนะครับจะต้องมีการเตรียมดิน ไถปรับปรุงดินแล้วก็ตากดินการปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยอย่างปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็เป็นส่วนสำคัญปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะช่วยทำให้
ครับ ครับ
มีความชื้นสะสมอยู่ในดินในช่วงฤดูแล้งนี้ได้ได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ สามารถปรับโครงสร้างของดินนะทำให้มีการระบายน้ำได้ดีอากาศถ่ายเทได้ดีซึ่งลักษณะอย่างนี้เมื่อปลูกพืชไปแล้วเนี่ยจะทำให้ พืชเนี่ยสามารถที่จะดูดธาตุอาหารไปใช้ได้ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือหลักแรกในเรื่องการเตรียมดิน
ครับ
ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการเตรียมพันธุ์เตรียมพันธุ์ก่อน
ควบคุม อ๋อครับผมครับ
นะครับพันธุ์นี่ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ดีหรือท่อนพันธุ์ก็ดีจะต้องซื้อจากแหล่งที่ได้มาตรฐานเชื่อถือได้ไม่มีโรคหรือไม่มีแมลงติดมา
ครับ
นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ต้องพิจารณาในเบื้องต้นก่อนเลยถ้าเต็มตรงนี้เสร็จแล้วประการที่สองก็คือในเรื่องของการที่จะควบคุมศัตรูพืชซึ่งอย่างที่เราบอกว่าประเทศเรามันร้อนชื้น
ครับ ครับ
เหมาะกับการเจริญเติบโตของโรคแมลงได้
เหมาะเลยนะครับ ครับ
ก็ต้องมีวิธีการในการที่จะเข้าไปตรวจสอบดูนะครับไปควบคุมศัตรูพืชในระยะตั้งแต่แรกๆที่มันเข้ามา
ครับ
ซึ่งก็อยากจะแนะนำนะครับว่าสิ่งที่เกษตรกรควรจะทำอย่างสม่ำเสมอก็คือการเข้าไปสำรวจแปลงพืชที่ตัวเองปลูก
ครับ
นะครับ
สม่ำเสมอที่ผอ.หมายถึงว่านี่คือต้องต้องเข้าไปดูแลประมาณสักกี่วันครั้งหรือยังไงครับ
คือ สามสี่ วันหรือหนึ่งอาทิตย์ต่ออย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ย
ครับอ๋อครับ
นะครับเข้าไปเดินสำรวจดู
ครับ
ทีนี้อย่างในเรื่องของแมลงปากดูดเนี่ยโดยนิสัยของแมลงปากดูดเช่นเช่นเพลี้ยต่างๆเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ใต้ใบ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเดินผ่านไปปกติเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าการสำรวจตั้งแต่ระยะต้นเนี่ยคือเดินสำรวจอาจจะโดยการเดินทะแยงมุมนะ
ครับเป็นเหมือนกากบาทถูกไหมฮะ
สองสอง กากบาทนะครับหรือจะเดินซิกแซกอะไรก็ได้เป็นการสุ่ม
ครับผมครับ ครับ แล้วต้องมีการต้องมีการพลิกใบมันขึ้นมาดูไหมฮะ
แล้วก็ก็พลิกพลิกดูด้วยนะครับ
ครับผม
ก็จะให้รู้ว่าถ้าเราสำรวจสม่ำเสมอเนี่ยพอสมมติว่าไอ้ตัวตัวเพลี้ยเนี่ยที่เข้ามาในระยะต้นเข้ามาไม่เท่าไหร่เราก็จะรู้ละ
ครับ
ขณะที่พืชยังไม่มีอาการนะแต่เราเดินเข้าไปสำรวจเราจะรู้ละมี
คือเราเห็นตัวเขาแล้ว
เห็นตัวละ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าเราจะสามารถที่จัดการตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะระบาดรุนแรงซึ่งอันนั้นจะเป็นปัญหาใหญ่ละ
ครับ ครับผอ.
ใช่
ครับ หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรสมมุติว่าเจอเบื้องต้นวิธีการจัดการทำไงครับ
วิธีการจัดการเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าความจริงในการจัดการศัตรูพืชมันมีหลายวิธี
ครับ
แต่ว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ยเกษตรกรมักจะนึกถึงวิธีเดียวคือการใช้สารเคมี
ครับ ครับ
แต่ว่าก่อนจะถึงการใช้สารเคมีเนี่ยผมอยากจะแนะนำวิธีการอื่นๆนะครับ
ครับวิธีการทางเลือก
ทางเลือกอื่นๆนะครับ
ครับผมที่ผมว่าเชื่อว่าประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ครับ นั่นคือวิธีการ
อย่างเดินสำรวจเนี่ยถ้าเราเจอสมมติในในแปลงมันสำปะหลังเนี่ยเจอพลิกไปเจอเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังซึ่งเป็นศัตรูสำคัญของมันสำปะหลังเจอปั๊บเด็ดออกมาเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งการลดประชากรของ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม
ลดเด็ดออกไปแล้วไปทำลายนอกนอกแปลง
ครับผม ทำลายโดยวิธีการอะไรครับผอ.ฮะ
อาจจะเป็นเป็นเผาหรือเป็นเป็นกลบไปก็ได้
อ๋อ ครับผมครับครับ
นะครับพวกนี้พอพอพอพืชมันตายแมลงก็อยู่ไม่ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเบื้องต้นวิธีการในการจัดการศัตรูพืชอันนี้ก็เรียกว่าวิธีการกล
ครับ
วิธีกลการเด็ดการตัดแต่งกิ่งก็ได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้พวกจุลินทรีย์หรือการใช้ศัตรูทางธรรมชาติเข้ามาช่วย
ครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี
ไม่ต้องยังไม่ต้องพึ่งสารเคมี
ครับ ครับ
อย่างเชื้อจุลินทรีย์ปัจจุบันเนี่ยมีหลายหลายตัวซึ่งเป็นเป็นเชื้อที่หมายความว่าเชื้อที่มีประโยชน์เกษตรกรสามารถเรียนรู้แล้วก็ผลิตขยายได้เองใช้ได้เองนะครับอย่างเช่นเชื้อไตรโคเดอร์มาบิวเรียหรือเมตาไลเซียม
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติในการควบคุมโรคควบคุมแมลงได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอันหนึ่ง
ครับ
เกษตรกรสามารถเรียนรู้และทำได้เอง
ครับ ซึ่งปลอดภัยกับตัวพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับครับผม
ปลอดภัยปลอดภัยกว่าแล้วก็
ครับ
ลดต้นทุนอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของศัตรูธรรมชาติซึ่งอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวห้ามตัวเบียน
ครับผม
เป็นแมลงที่มีประโยชน์
ครับผอ.ครับ ถามถึงพี่น้องเกษตรกรสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดแปลงของเพื่อนบ้านข้างเคียงเนี่ยมีการระบาดของแมลงศัตรูพืช แต่ว่าของเราเนี่ยยังปลอดภัยอยู่ มีวิธีการป้องกันยังไงครับ
ตอนนี้เรามี ให้ให้เกษตรกรรวมกลุ่ม
ครับ
จัดตั้งเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้นมานะครับซึ่งมีอยู่ในทุกอำเภอโดยหลักก็คือศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเนี่ยเป็นการดำเนินงานของของตัวเกษตรกรเอง
ครับ
หน่วยราชการกรมส่งเสริมการเกษตรไปให้ความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติการดูแลจัดการศัตรูพืชศูนย์ที่ว่าเนี่ยก็สามารถที่จะผลิตขยายแล้วก็ใช้ในชุมชน
ครับ ครับ
โดยหลักคือให้ใช้ร่วมกันเป็นวงกว้าง
อืมครับผม ครับ ก็คือจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น คือทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ร่วมร่วมมือกันต้องร่วมมือกัน
ครับผม ครับ
นะครับ
หากว่าพี่น้องเกษตรกรเจอปัญหานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเกษตรกรมือใหม่ ยังไม่รู้วิธีการในการจัดการ สามารถติดต่อขอคำแนะนำและขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนบ้างครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรเองนะครับจะมีหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในทุกจังหวัดเราจะมีสำนักงานเกษตรจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับ
มีสำนักงานเกษตรอำเภอแปดร้อยแปดสิบสองอำเภอ ก็จะมีเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยประจำอยู่ในพื้นที่ เกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องของการปลูกพืชแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของศัตรูพืชนะครับสามารถที่จะไปติดต่อขอคำแนะนำได้
ครับ
นอกจากนี้เราจะมีศูนย์เขาเรียกเป็นศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการอารักขาพืชแต่นี่มีอยู่แค่เก้า เก้าจังหวัดแต่ศูนย์ที่ว่าเนี่ยจะ มีความเจาะจงนะครับทำงานในเรื่องของการอารักขาพืชโดยเฉพาะ
ครับ
ความรู้ในในในเรื่องนี้จะมีในเชิงลึกซึ่งเกษตรกรก็สามารถไปขอคำแนะนำได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือที่นี่นะครับกองส่งเสริมการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย
ครับ
นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกรมส่งเสริมการเกษตรก็มีหน้าที่ในเรื่องของงานควบคุมศัตรูพืชนะครับเกษตรกรถ้าอยู่ใกล้เคียงตรงนี้ก็สามารถที่จะมาขอคำแนะนำได้
ครับผม
มีอีกส่วนหนึ่งสำคัญนะครับเรามีเพลินตอนนี้เป็นเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยเสริม
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้ครับ ผอ.ครับนี่นะครับ
นะครับ
ครับ เป็นแอปพลิเคชัน
กรม เป็นแอปพลิเคชันนะครับของกรมส่งเสริมการเกษตรที่พัฒนาขึ้นเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการวินิจฉัยศัตรูพืช
ครับผม ครับ
เกษตรกรสามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้เข้าไปในเครื่องมือถือของตัวเองนะครับ
ครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในแอปพลิเคชันนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยนะครับเกษตรกรหรือผู้ผู้ที่ทำการเกษตรเนี่ย
ครับผม
หากเจอปัญหาอะไรในพืชในในพืชของตัวเองนะครับ สามารถที่จะ ให้ เครื่องมือแอปพลิเคชันตัวนี้
ครับ
ช่วยวินิจฉัยได้
ในเบื้องต้น
ในเบื้องต้นว่าเกิดจากอะไรแล้วก็นอกจากวินิจฉัยว่าเป็นอะไรแล้วก็จะมีคำแนะนำนะครับในการจัดการกับศัตรูพืชนั้นๆด้วย
ครับ ครับ โอ้โหครับครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกกับพี่น้องเกษตรกร
ครับสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่เลยนะฮะครับผม
ใช่ใช่
ผอ.ครับ ปิดท้ายครับ อยากให้ผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับ ถึงวิธีการในการป้องกันแมลงศัตรูพืชเบื้องต้นในช่วงฤดูแล้งครับ เชิญครับ
ครับก็เรียนพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าในเรื่องของการปลูกพืชในช่วงฤดูแล้งนะครับสิ่งจำเป็นที่อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือในเรื่องของการเข้าไปดูแลใกล้ชิดนะครับการสำรวจตรวจสอบ แปลงที่ปลูกพืชของเกษตรกรนะครับแล้วก็ ไปดำเนินการจัดการกับศัตรูพืชในช่วงตั้งแต่ระยะแรกๆที่ศัตรูพืชนั้นเข้ามานะครับอย่ารอจน มีปัญหาการระบาดรุนแรงขึ้นอันนั้นจะเกิดความเสียหายแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับหากท่านมีข้อสงสัยนะครับหรือมี ต้องการที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรเองก็มีหน่วยงานที่อยู่ในตั้งอยู่ในจังหวัดอำเภอทุกทุกอำเภอทุกจังหวัด ท่านสามารถที่จะไปขอคำแนะนำได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับอยากจะย้ำอีกทีอันนี้เป็นตัวช่วยที่สำคัญช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลานะครับท่านสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนี้ไปใช้แล้วก็จะช่วยรู้ว่าสิ่งที่เกิดในผิดปกติในในพื้นที่ในในพืชของท่านนั้นเกิดจากอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีวิธีการจัดการอย่างไร
ครับ
นะครับ
ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้เตรียมตัวรับมือกับแมลงศัตรูพืชนะครับที่จะมาในช่วงหน้าแล้งนะครับให้รู้จักวิธีการป้องกันและดูแลตั้งแต่เนิ่นๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
เพื่อเป็นการป้องกันและเตรียมรับมือกับการระบาดของศัตรูพืชในช่วงฤดูแล้งนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนควรหมั่นสำรวจแปลงปลูกพืชของตัวเองอย่างสม่ำเสมอและเมื่อพบการระบาดของศัตรูพืชแล้วให้รีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลที่ท่านอาศัยอยู่ทันทีครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันในการหาแนวทางป้องกันและแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับแต่สำหรับคุณผู้ชมยังมีไฮไลท์สนุกๆจากพี่อ้อรออยู่ห้ามพลาดนะครับ